จากที่เคยเป็นแหล่งที่มีทั้งนักศึกษาแล้วก็คนที่ใช้ชีวิตจอแจเต็มไปหมดเลยนะครับ มีเมเจอร์มีอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ก็คือหน้ารามเนี่ยร้างไปเลยนะครับ เงียบมาก แต่ฟู้ดแลนด์ก็ยังตั้งที่เดิมนะครับ ตัวร้านเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ย้ายฝั่งจากด้านขวามาด้านซ้าย ใครที่เคยมากินอาหารที่ฟู้ดแลนด์สาขาแถว รามคำแหงนะครับ ก็จะทราบดีว่า ร้านฟู้ดแลนด์มันจะอยู่ขวามือเล็กๆ ตอนนี้คือเขาขยายออกไป ครัวใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะ ที่ผมถ่ายให้ดูตะเกียนะครับ หน้ารามก็แทบไม่มีคนแล้วนะครับ เพราะว่านักศึกษาก็เรียนออนไลน์กันหมดแล้วมาสอบ ปกติรามก็ไม่ค่อยมีคนมาเรียนอยู่แล้วนะ เขาก็จะแค่แบบมาพบมาเจอเพื่อนมาอะไรเงี้ยเนี่ยร้านชีสร้านอะไรปิดหมดเลยครับ เนี่ยดูดิ ร้างหมดเลยอ่ะ ถนนโล่งเลยรถไม่ติดแล้วด้วยนะ เมื่อก่อนเด็กเดินบนถนนเต็มไปหมดเลย มาเยี่ยมเยือนถิ่นเก่าที่คุ้นเคยนะครับ เพราะว่า ตอนผมเรียนชั้นมหาวิทยาลัยก็ ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้นะครับ ก็เลยมาแวะ ถูกและดีนะครับ หรือที่รู้จักกันอีกชื่อนึงก็คือฟู้ดแลนด์นั่นเองนะ ฝากท้องฝากชีวิตไว้กับฟู้ดแลนด์ตั้งแต่ตอนปีหนึ่งจนถึงปีสุดท้ายนะครับ ซึ่งแถวหน้ารามแถวนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะ ซอยนี้ครับ ซอยรามคำแหง 22 สำนักงานใหญ่ BBL ไม่ใช่สำนักงานใหญ่สิจะเรียกว่าเป็นสาขา BBL แถวรามนะครับนี่ดู ปกตินี่คือรถติดมากนะ นี่แทบไม่มีคนเท่าไหร่เลยนะครับ ร้านอะไรก็เปิดน้อยลงเยอะ ปิดไปหมดนี่เมเจอร์รามครับ ตอนนี้ก็มี MRT แล้วรถใต้ดินแล้วนะครับ คณะเศรษฐศาสตร์ ผมกำลังเดินทางไปร้าน Thailand Outdoor นะครับ สาขาก็ลาดพร้าวนั่นเองนะ ซึ่งเดิมทีเขาจะย้ายมาจากแถวสถานทูตลาวนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าเหม่งจ่ายนั่นแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูเก้าอี้เอนหลัง แล้วก็ อาจจะเป็นเปลอะไรพวกนี้นะครับ ซื้อเป็นของขวัญให้เจ้าตัวเล็กที่บ้านซะหน่อยนะครับผม เป็นฝั่งมหาวิทยาลัย คณะรัฐศาสตร์ คณะนิติศาสตร์นะครับลูกพ่อขุนก็คุ้นเคยที่นี่ดี ถิ่นที่มีซอยออกัสนะเมื่อก่อนเป็นร้านตัดผม เมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีคอนโดเลยตอนนี้มีละ Rhythm รามคำแหง ดูสิ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะผมเรียนจบที่นี่นะครับเรียนที่นี่ ไป Thailand Outdoor ก็ผมไปทานข้าวที่ Foodland นะ แล้วก็ วิ่งมาหน้ารามนี่แหละนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าซอยมหาดไทยนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่า ซอยรามคำแหงอะไรวะ ผมจำชื่อเลขไม่ได้ครับ FBT อ่ะเลี้ยวเข้าซอยนั้นแล้วทะลุออกลาดพร้าว120 122นะครับ ราม65ไหม65 63 6อะไรไม่รู้นะครับ โอเค ถ้าเป็นรามคำแหงจะเป็นรามคำแหง65ครับ เรียกกันติดปากว่าซอยมหาดไทย บางคนก็เรียกว่าซอย FBT เพราะว่ามันมี ออฟฟิศ FBT ฟุตบอลไทยอยู่ปากซอยครับเขาบอกว่าเส้นทางลัดไปลาดพร้าว122นะครับ เห็นไหม แล้วก็ร้าน Thailand Outdoor สาขาลาดพร้าวเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่าง ซอย118 กับ 120 ครับ จะเรียกว่าเป็น ซอย 120 ครึ่ง หรือว่า 118 ครึ่งไม่แน่ใจนะเพราะไอ้เลขคี่มันจะอยู่ฝั่งนู้นครับ เลขคู่มันจะอยู่ฝั่งนี้ นี้จะเต็มไปด้วยผับบาร์ แล้วก็หอพักนะครับ เยอะแยะเลย ผมเป็นเด็กราม ผมก็พักกับเด็กรามนะครับ แล้วก็ส่วนเด็ก A-BAC ไม่ค่อยพักแถวนี้ครับ เขาจะพักแถวแถวหลังมอไม่ก็ตรงอื่นไปเลย ซอยนี้เวลาน้ำท่วมนะครับ จะง่ายมากเลย เพราะว่าฝนตกนิดหน่อยน้ำล้นคลองนี้ในซอยนี้ก็เป็นทะเลนะเป็นคลองเลย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปัจจุบันเขาแก้ไขเรื่องปัญหาน้ำท่วม ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับผม ตลอดซอยก็เต็มไปด้วยร้านเหล้าร้าน ผับบาร์เยอะไปหมดเลยนะครับอัปเดตกันหน่อยนะครับ เลกิตอนนี้ก็มีรุ่นใหม่เข้ามาเยอะมากนะครับ เป็นไม้เท้า trekking เยอะเลย หลายแบบมาก มาดูกันได้นะครับ มีทั้งแบบ3ท่อนแบบยืดได้แบบพับ นี่สมอบก ก็มาใหม่เยอะเลยนะ หลายสีเลยนะครับ นี่ถุงสำหรับช้อปปิ้งแบบพับได้ก็เยอะเลย สีนี้สวยมาก ออกแนวแบบ เรเก้เรเก้หน่อยนะครับ เทนต์นะครับ รุ่นต่างๆก็มีมาแล้วเยอะแยะเลย โซอีก3ก็ยังมีอยู่นะครับฮับบ้าไลท์ สำหรับ3คนสำหรับ1คน ฮับบ้าชิลก็ยังมีอยู่นะครับฮับบ้าทัวร์ก็มี เยอะแยะเลย หมอน แผ่นรองนอนนะครับ เยอะนี่มีให้ลองตรงนี้ สูบลมไว้พร้อมนอน ลองนอนดูมีหิน demo ให้ด้วย อยากรู้ว่ากางแล้วเป็นยังไงก็นี่ครับ info เพียบทั้งขนาดทั้งลักษณะเวลากางเยอะแยะโอ้ก็มาเพิ่มเยอะนะครับ เป็นแบบ แตะแบบสอดนะ ไม่ใช่แบบหนีบนะครับ เยอะอยู่ แบบรัดก็ยังมีอยู่นะครับ เยอะมากหลายสีมากเลยดู ของผู้หญิงอะเพียบเลย สีน่ารักมากแต่ละอันดูดิ Valley X ครับ Jackal American Sniper โครงใส แล้วก็ตัว3เลนส์ มี OD Green ของ Sense ด้วย Valor ด้วย แล้วก็มี Vapor กับ Saber Advance อยู่เป็นสี Vermilion เจอสเลด้วยครับ นี่สเลที่หาอยู่
ครับใช่คือจริงๆ
Vapor
มันไม่ได้ตลอดการใช้งานแต่ว่ามันแค่แบบ
มีช่องใส่เลนส์ Insert RX ด้วย
อ่า พอมีศูนย์ซ่อมอะเราก็สามารถซ่อมให้ได้ครับ แต่ก็จะมีบริการนี้ครับพี่ ได้